กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ สาม ตอนไล่ล่าหาสาม โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม หรือทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วพบกันวันที่ สาม สี่ และ สิบ ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะเป็นไงบ้าง เอส เอส ไอ ตกลงนี่ใครใครได้ใครเสียขนาดไหนคะ
คือวันนี้นักข่าวทางสายตลาดเงิน แล้วก็สายหุ้นนี้ไปเฝ้ารอทำข่าวกันอย่างหนาแน่นเลย
อืม
เพราะว่าได้รับแจ้งหมายมาเป็นการชุกช่วงประมาณเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็มีการแถลงข่าวใหญ่ ก็เป็นปัญหาของสาวิยาสตีลนะครับหรือ เอส ไอ ที่มีปัญหาขาดทุนนะครับ
ค่ะ
ต้องปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับสามเจ้าหนี้รายใหญ่ ก็ประกอบด้วยกลุ่มทิสโก้ ธนาคารกรุงไทย และก็ธนาคารไทยพาณิชย์ครับผม
อืมแล้วตกลงเขาเคลียร์กันยังไง
คือตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบริษัทสาวิยาสตีล ยู เค หรือเราเรียกง่ายๆว่า เอส เอส ไอ ยู เค ที่อยู่ที่อังกฤษนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ดำเนินธุรกิจนะครับผม เป็นการผลิตเหล็ก
ค่ะ
แท่งนะครับ เหล็กแท่งที่จะเอามาใช้ในการผลิตแผ่นรีดร้อน
อ่าโอเค
ทีนี้ปัญหาก็คือว่าขาดทุนอย่างหนัก
อืมอืม
นะครับที่อังกฤษจนไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ ก็เลยต้องประกาศปิดกิจการชั่วคราว แล้วตอนนี้ก็กำลังเจรจาอยู่กับคู่ค้ารายเดิมว่าจะแก้ไขปัญหายังไง
อืม
พนักงานบางส่วนก็ต้องมีการเลิกจ้างนะครับเลิกจ้าง
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของรัฐบาลอังกฤษก็พยายามที่จะเข้ามายื่นมือให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
เพื่อให้สามารถเปิดดำเนินกิจการต่อไปได้
ค่ะ ที่
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่นะครับผม
อืม อ่ะ อ่ะแต่แต่นี่เป็นห่วงสามแบงค์นะตกลงนี้สามแบงค์นี่เขาเคลียร์ไหมบีบีเอ้ยเขาเขาเสียเสียอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
คือตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของการเจรจาเพื่อจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้
ค่ะ
หนี้ทั้งหมดที่ เอส เอส ไอ เป็นเนี่ยนะครับ ก็ประมาณเอ่อ ห้าหมื่น ล้านบาทนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
เป็นของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย สองหมื่นสองพัน
อืม
ล้าน
ค่ะ
ของกรุงไทย สองหมื่นสองพัน
ค่ะ
และของของทิสโก้อีก สี่หมื่นสี่พัน ล้าน
ค่ะ
คือตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าจะต้องมีการเจรจาต่อไป แต่ทางผู้บริหารของ เอส เอส ไอ เนี่ยเขาบอกนะครับว่าโดยแท้จริงแล้วเนี่ย เอส เอส ไอ เขายังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เพราะว่าตัวของ
ค่ะค่ะ
เอส เอส ไอ เนี่ยเขาผลิตเหล็กแผ่นรีดร้อน
ค่ะ
ซึ่งในตลาดเนี่ยเขาถือว่าเป็นเจ้าใหญ่พอสมควร
อืมแต่ว่า
แล้วก็ยังยังมีรายได้ดีอยู่
อ่า ค่ะ
แต่มีปัญหาคือบริษัทลูกอย่างเดียว
อ๋อทีนี้นี่คือปัญหาตอนนี้นักลงทุนเคลียร์ขอเคลียร์ในเรื่องราวของแบงค์นะว่าปัญหาของแบงค์สามแบงค์นี้มีการการสำรองเคลียร์หมดไหมคะ ชัดเจนไหมว่าเขาสำรองเคลียร์แล้ว
คือ คือทางผู้บริหารแบงก์ชี้แจงว่าแต่ละแบงก์เนี่ยก็เป็นการการสำรองของตัวเองแต่อย่างไรก็ตามในสิ้นสุดไตรมาสสามเนี่ยทุกแบงก์ก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
สามารถกันสำรองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะโอเคโอเค
นะฮะแต่ว่า เขาบอกว่าไม่ไม่ใช่เพิ่งกันกันสำรองมาสองปีที่แล้วพอรู้ธุรกิจเนี่ยมีปัญหาแบงก์ก็เลยทยอยกันสำรองตลอดมาแต่จะครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสิ้นสุดไตรมาสสาม
อ๋อ เอา อ๋อนี่กระทบกำไรกับแบงค์ไหมฮะกระทบกำไรไหมคะ
ไม่มีไม่ไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าเป็นการกันสำรองตามกฎของแบงก์ชาติทุกอย่างครับผม
ชัวร์นะเพราะถ้า เอส ซี บี หุ้นกำลังตกอยู่อะคิดว่ากระทบกับกำไร
ก็ทางผู้บริหารชี้แจงว่าไม่มีปัญหาครับก็ทยอยการสำรองมาตั้งแต่สองปีที่แล้วครับผม
อ่าได้ได้
ก็มีการปรับโครงสร้างกันมาโดยตลอด
อ่ะ ค่ะอ่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับผมมันครับ
ค่ะ เป็นข้อมูลของคุณไพโรจน์สุนท
ครับสวัสดีครับ